สวัสดีเจ้าคุณอนันต์ มาถึงก็กินเลยเหรอ
อืม
ฮะ
อืม
สวัสดีเจ้าคุณนิดา ปิกกี้สวัสดีค่ะอยู่ที่ไหนพ่องเจ้า สวัสดีเช้าวันพฤหัสค่ะ เก้าโมงยี่สิบแปดอ่ะไลฟ์
อ๋อคริสปี้ครีมเอาคริสปี้ครีม
รีวิว
ลดน้ำหนักอยู่ช่วงนี้ อืมอร่อย อืม
สวัสดีเจ้าอยู่สกลนครอ๋อโอเค เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวใส่เบลก่อน อยู่วอชิงตันค่ะเวลาเดียวกันอ๋อวอชิงตันเอ่อ ติดกับโอริกอนใช่ไหมคะ วอชิงตันนี่อยากไปแอลเลย แต่ว่ามันมี โอกาสได้ไปสักทีว่าจะว่าจะว่าจะเนาะ เจ้าเวลาเดียวกันเจ้ากินข้าวหรือยัง วันนี้ที่แคลิฟอร์เนียไม่มีแดดเลยค่ะ
ทางไหนดิ ทางไหนดิ
ไปร้านปูแปะกะ
ทางไหนผม
ร้านปูแปะเอ่อไปทางนี้ก็ได้ค่ะ ไฟแดงไฟแดงโอ้ย
อือฮึอือฮึอ๋อ
เจ้า Hello morning ค่ะอยู่ตรงไหนเจ้าเนี่ย
อืม อืม
สวัสดีครับเสียนัท เออเสียนัทเห็นแวบแวบว่าไปไอ้ทำเลสิกตามากะรีวิวให้หน่อยเป็นยังไงมั่ง
บอดไปแล้วข้าง
อยากให้พี่อ๋องไปทำ
บอดไปแล้วข้าง
วันนี้ป๋าอ๋องกับหมอไปแอลตังใดวันนี้เข้าออฟฟิศเจ้าเข้าไปทำเอกสารทำ paper เพราะว่าพรุ่งนี้จะบินแล้ว พรุ่งนี้จะไปโอกลาโฮมาเจ้า วันนี้ก็เลยเข้าไปเคลียร์งานไปทำเอกสารเพราะเมื่อคืนมีประชุมเรื่องของ เอ่อที่เราจะ ทำเรื่องของการท่องเที่ยวนะเจ้าในพื้นที่ในประเทศ แล้วก็วางแผนไว้ก่อนเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะทำเรื่องต่างประเทศต่อนะคะ ต้องทำมาหากินเจ้าต้องทำให้ คนไทยเดินได้ต้องทำให้ธุรกิจมันไปได้อะค่ะถ้าธุรกิจไปไม่ได้เห็นป่ะวันนี้มีปล้นทองเลยเห็นป่ะ การปล้นนะคะมันจะเพิ่มขึ้นเพราะว่าคนมันแบบมีกินนะ แต่ว่าเห็นข่าวนะคะคุณหมอที่เปิ้นฆ่าตัวตายอ่ะเจ้าโอ้หน้าตาดีดีก็เราว่าบ่ได้นะคะเรื่องโรคซึมเศร้าเนี่ยตัวเองก็เคยเป็นฉะนั้น เราไม่เข้าใจใครอุ้ยหนาว เรื่องเรื่องโรคซึมเศร้านี่ว่าอย่างกันบ่ได้เลยนะเจ้าเพราะว่า ใครไม่เป็นใครเนี่ยจะมารู้
ได้ใช่ไหมครับ
นะตรงไปเลยค่ะไปปูแปะมั้งก่อปูแปะมุ่นมั้งก่อ
อืม
ต้องไปทางบ้านเก่าเราค่ะตรงอย่างเดียวเลย ตรงทะลุทะลวงไปเลยค่ะ วันนี้จะพูดเรื่องกระท่อมนะ เอ๊ะมีใครอยู่ห้องเนี่ย มันหลุด มาใหม่มาใหม่มี มีใครอยู่ในกลุ่มบ้างคะฝากแชร์เข้าไปในกลุ่มด้วยนะคะ กลุ่มเวียงแม่มดของเรา ครับรถสัญญาณโอ้ย
เด็กๆก็เรียนกันแล้วนะเด็กๆออกแล้ว
โรงเรียนเปิดแล้ว
สนามเปิดแล้ว
หิวข้าว <laughs> ตอนนี้สิบเอ้ยเก้าโมงครึ่งนะคะ มาใหม่ค่ะ ไม่รู้จะพูดได้ อยากจะพูดเรื่องกระท่อม เอาก่อน เพราะว่าเดี๋ยวทำคลิปแล้วก็ ทางกราฟิกเขาจะดึงออกไป มาใหม่แชร์ในกลุ่มให้แล้วขอบคุณครับโลโก้ฮีโร่ สบายดีนะครับ จะพูดเรื่องกระท่อมนิดนึง แล้วก็พูดเรื่องอย่างคะ เอ๊ะพูดเรื่องอย่างคะ มีกระท่อมตะเกียบ ไปเห็นคอมเมนต์ คือ เร่งถือให้แป๊บนึง คือตะกี้เนี่ยไปเห็นเพจ ที่มันปลดล็อกกระท่อมไง แล้ว ประเทศไทยเนี่ยมีปัญหาเวลาปลดล็อกไอ้อย่างพวกนี้เนี่ยค่ะการ พี อาร์ เนี่ยของภาครัฐนี่มันบ่ค่อยบ่ได้เรื่องอะค่ะ มันบ่ พี อาร์ บ่ประชาสัมพันธ์ไง ไปเห็นหลายคอมเมนต์เลย พอปลดล็อกกระท่อมบอกว่าปลดล็อกแล้ว ก็หัวเราะกันทั้งประเทศสิ คือคนไปคิดว่ากระท่อมเนี่ยเหมือนกับ กัญชา ก็คือว่ากินกระท่อมแล้วจะเมาแล้วจะหัวเราะ เออ คือมันมีความรู้เลยอะค่ะ บะ บ่ได้ว่าคนทั่วไปนะแต่กำลังจะพูดบอกว่าเฮ้ยมันเป็นหน้าที่นะเวลาปลดล็อกอะไรยังไงอะก็จะต้องให้ความรู้อะเหมือนกัญชาจนมาถึงวันนี้นะคะ ถามว่า ให้ความรู้ดีไหมไม่ได้เรื่องค่ะยังยัง คือมันอย่างน้อยๆอ่ะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มันควรจะมีความรู้มันควรจะ เข้าใจเพื่อมันจะได้ใช้ให้มันถูกต้อง คือไปเห็นไอ้กระท่อมแล้ว เพิ่งปลดล็อกปลดไวไวโคตรเลย ถามว่ามันมาทีหลังเพราะว่าอะไรเพราะว่า กระท่อมเนี่ย มันไม่ใช่พืชเศรษฐกิจ จะบอกให้แต่ว่าเราอะได้ใช้คือมันดีไหมดี เป็นโอกาสไหมอย่างน้อยสุดเราก็มีโอกาสที่จะทำกระท่อมเป็นโอกาสในภายภาคหน้าเพื่อจะส่งออกเพื่อจะแข่งกับ ประเทศอื่นที่เขาส่งออกแล้วเช่นมาเลเซียอินโดนีเซีย สองประเทศนี้เลยค่ะคืออันดับหนึ่งตอนนี้เนี่ย ผู้ที่ส่งออก เอ่อได้ดีที่สุดก็คือมาเลเซียเอ้ยไม่ใช่อินโดนีเซีย อันนั้นมันก็เป็นอนาคตของเราที่ว่าเอ้ยเราจะ มีโอกาสที่เข้าไป ยืนในตลาดกับเขา หลังจากที่เขายืนในท้องตลาดเยอะแยะไปหมดแล้วเขาทำธุรกิจทำอะไรไปหมดแล้ว แล้วก็ การที่เราจะได้ใช้ในวิถีชาวบ้านวิถีชุมชน เอามาพัฒนาวิจัยต่อไปคือถ้าบัลล็อกมันไว้ มันก็มีโอกาส แต่คิดง่ายๆค่ะอะไรที่มันมีผลประโยชน์เยอะๆนะ แล้ว พวกนายทุนหรือคนมีเงินเขาทำอ่ะเขาจะบ่ยอม ให้ชาวบ้านหรือว่าคนทั่วไปเนี่ยทำง่ายๆแต่กระท่อมเนี่ยมูลค่าตลาดมันบ่เยอะค่ะแต่ก็ยังดีดีกว่าบ่ได้เพราะเราก็เรียกร้องอยู่แล้ว ตอนนั้นมันเรียกร้องร่วมกันสามอันก็คือกัญชงกัญชากระท่อม แต่จริงๆกัญชงเนี่ยยังบ่เท่าไหร่เพราะว่ากัญชงพี่น้องชาวม้งเปิ้นทำอยู่แล้วแต่ว่ามันเป็นกัญชงที่มันเป็นสายพันธุ์แบบเป็นปาน แต่ว่ากัญชงแบบดอกเขาก็เลยล็อกดอกไว้ไง แล้วโอกาสชาวบ้านปลูกทั่วไปเนี่ย มันจากกัญชงอ่ะพอเอาเรื่องของนายทุนเรื่องของการสกัดมาบีบบังคับมันก็เลยประเทศไทยก็เป็นผีบ้าก็เปิ้นก็ต้องเอ้ย zero point one zero point two zero point three แบบนั้น เพื่อบีบบังคับคือปลูกยังไงอะกัญชงนั้นมันโดนแดดเยอะๆยังไงมันก็เยอะกว่า ถ้าแบบเป็นสายพันธุ์เฉพาะฉะนั้นเขาก็เลยมาล็อกว่าเอ่อดอกกับเม็ดเนี่ยผิดกฎหมาย ใช่ไหมคะ เพราะว่าอะไรที่ชาวบ้านมันทำแล้วเหมือนเหล้าไง เอ้ยแต่คืนนี้นะฝันว่าต้มเหล้ากินตลกมากเลยไม่รู้ไปเอามาจากไหน ก็เหมือนกับเหล้าอ่ะเหล้าต้มมีตั้งแต่สมัยไหนแล้วอ่ะ ต้มเหล้ากินอ่ะแต่ทำไมเดี๋ยวนี้ห้ามต้มเหล้ากิน ในเมื่อชาวบ้านทำได้อ้าวก็เพราะว่ามันต้องเก็บไว้ให้นายทุนคืออย่างนี้มันเป็นผลประโยชน์ของนายทุนเนี่ยค่ะ เขาอย่าเก็บไว้ เออฉะนั้นกระท่อม กระท่อมก็ นั่นนะคะ ถามว่าบัดเดี๋ยวนี้รู้สึกเขาโพสต์ไปก้านแดงอ่ะ มีคนโพสต์แพงชิบหายเลยกิโลละสามร้อยห้าสิบ หันบางตี้ยังขายกิโลละห้าร้อย เออแต่เดี๋ยวมันจะลดลงเรื่อยๆค่ะจะลดลงเหลือประมาณบ่เกินห้าสิบบาท ใบกระท่อมมันก็จะเหมือนใบพืชสมุนไพรชนิดอื่นนะคะแล้ว คนก็ถ้าเราจะพูดไปพูดเรื่องสายพงสายพันธุ์อย่างพวกนั้น ก็เวลาเราทำธุรกิจทำการส่งออกหรือทำ business เนี่ย ก็จำเป็นจะต้องแยกสายพันธุ์เหมือนกับวันนั้นที่โพสต์ให้ดูอะเจ้าว่าเอ้ยมันมีสายพันธุ์อะไร White Thai บาหลี Red ไอ้อย่างพวกนั้นก็คือว่าเวลาเราเข้าสู่ภาคธุรกิจแล้วมีการแข่งขันจำเป็นจะต้องเรื่องสายพันธุ์ค่ะเรื่องคุณภาพเรื่องอะไร เพราะว่าถ้าทำแบบบ้านๆทำธุรกิจบ่ได้หรอกเจ้า สบายดีอยู่บนชั้นบนมาปีหนึ่งแล้วครับ อืม สวัสดีค่ะคุณจีน่าเอาหมอเน่งห้าทุ่มสี่สิบหมอเน่งฝากแชร์เข้าทุกกลุ่มให้หน่อยนะคะ แล้วก็โทรไปเรียกชานุหรือว่าลุงอ้วนให้ให้กดอนุญาตด้วยค่ะ
หมอเหน่งเต้นอยู่เปล่า
พี่อ๋องงหลับไปไหนนั่นมันตกตรงไปนู่น
ฮะ ฮะ อ่าเหรอ
เอองงไม่ได้มานานนะ
อืม ขับรถใช่ไหม
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวไปเลี้ยวซ้ายข้างหน้าได้ ไปเลี้ยวคาเมนิต้า หมอเน่งอย่าลืมนะ โทร โทรไปบอกชานุกับลุงอ้วนให้หน่อย <laughs> คืออนุญาตแชร์เข้าไปในกลุ่มนิดหนึ่งนะคะ
เต้นอยู่เปล่า
จะเที่ยงคืนแล้วไม่เต้นละ
โอ้ยเต้นได้ตลอดแล้วหมอเหน่งอ่ะ
ห้าทุ่ม <laughs> นะคราวนี้ก็เรื่องกระท่อมก็อย่างที่บอกนะคะ ถามว่าในเบสิกตอนนี้เรามาต้มเป็นน้ำดื่ม แต่ก็จะไปดื่มเยอะเกิน พอเยอะเกินเนี่ย เพราะมันมันก็เหมือนพวก energy drink นะคะ ถามว่าวิธีการใช้โดสในการใช้ที่เหมาะสม
นี่เลยไหม
เอ่อ
ไปนู่นดีกว่าเนาะ
คาเมนิต้าค่ะ
ชูแมเกอร์
ก็คือสองใบนะคะ ใบกระท่อม กระท่อมมันใบใหญ่นะ สองใบเท่านั้นนะคะ ต้มกิน หรือว่าเคี้ยวกิน หรือว่าเอาไปตำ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 แล้วก็เคี้ยวเป็นหมากแบบนั้นน่ะนะ ถามว่าโดสควรใช้อ่ะ อันนี้ฝากหมอเหน่งหรือฝากทุกคนเนี่ยนะ เวลาเขาถามมา เพราะคนก็ไม่รู้ไปใช้เดี๋ยวไปเอาใบมากินมาที่เป็นสิบใบอย่างเงี้ย มันก็บดีอะค่ะ คุณธิดา อ๋อ พี่ เอ่อ พี่ อะอย่างนาลืมชื่อ คนงามแห่งทุ่งอีสานชัยภูมิ อยากไปอ่ะ อยากไปบอกพี่อ๋องอยากไป
อลาสก้าเหรอ
阿拉斯ก้า
อ๋อ
พี่ เอ๊ะทำไมลืมชื่อ น้องน้ำเมาโกวิทวัฒนะเนี่ย <laughs> พี่ พี่อะไรนะ จำได้แต่คุณธิดาเนี่ยค่ะ
เออไปได้ไหมตอนนี้อยากไปดูแสงเหนือ ไปบินต่อเลยเนี่ย
ช่วยกันแชร์ความรู้ด้วยนะคะ กระท่อมกินวันละสองใบพอ ไม่ว่าจะเป็นเคี้ยวหรือว่าจะมาต้มน้ำเท่านั้นพอแล้วค่ะ จะไปกินอะไรที่มันเยอะเกินไปก็อันตราย เพราะว่าสมุนไพรกินข้าวเยอะเกิน กินอะไรเยอะเกินนะคะ มันก็เป็นอันตรายทั้งนั้นแหละ แม้แต่ข้าวกินเยอะเกินก็ยังบดีเลย ใช่ไหม ฉะนั้นทุกอย่างอ่ะมันต้องมีความพอดี ไม่ใช่เป็นผีบ้า กินไปเรื่อยไปเตื่อย อย่างนั้นมันต้องศึกษานะคะ ถึงจะเป็นพืชธรรมชาติอะไรมันก็มีข้อดีข้อเสีย ใช่ไหม วันนี้มีข้อมูลเพิ่มเติมไฟแดงนะคะ
มันเหมือนจะไม่หยุดนะรถ
เออ มันเหมือนไม่อยู่แต่กลัว
รถมันใหญ่ไง รถมันใหญ่มันวิ่งของมันอย่างเงี้ยตุ๊บตับตุ๊บตับนั่นมันเนี่ย
เออพี่อองเออ ปลุกชานุลุงอ้วนความรู้แล้วปลุกก็ยังปลุกหรือยังเออพี่แอลพี่แอล พี่แอล แล้วก็พี่แอล inbox มาหน่อยนะ เพราะว่าสนใจเรื่องอันนี้เจ้าพี่แอล
ปลาแซลมอน
ปลาแซลมอนค่ะปลาแซลมอนจำได้มาที่คนลาวหรือคนม้งที่เพิ่นไปหาแซลมอน阿拉斯ก้าเนี่ย ดีไปดีจะติดต่อนำเข้าประเทศไทยด้วยนะ จะขายปลาแซลมอน เพราะว่าชอบกินค่ะ แล้วก็
จะเอาไปใช้แทนปลาทู
เออ แล้วก็แซลมอนเนี่ยมันมันมีโอเมก้า แล้วคราวนี้เอาตรงๆอะนะ ที่อื่นบางทีเราก็บ่ค่อยมั่นใจ แต่แซลมอนที่阿拉斯ก้า อันนั้นเรา ถึงแบบชาวประมงเลยไงพี่แอล เพราะว่าแซลมอนเขามากินดิบบางที่มันก็ เสียวๆอย่างใดกับมูแต่阿拉斯ก้านี่มั่นใจเลย แล้วมันมันดีนะคะ ช่วงนี้เกี่ยวกับปลาแซลมอนเนี่ยมันมีโอเมก้านะคะ โอเมก้าทรีซึ่งมันเกี่ยวเนื่องกับเรื่องโควิด ก็คือว่าพออย่างคนที่ จะไปฉีดวัคซีนเนี่ยนะคะ เราให้กินโอเมก้าสามหกเก้า เพื่อจะละลายลิ่มเลือด ป้องกันลิ่มเลือดอุดตัน พอดีว่าปลาแซลมอนนี่มันจะเกี่ยวข้องกับช่วงสถานการณ์โควิดเป็นอาหาร ที่ช่วยเรื่องของโควิดไง ก็เลยเอ้ยกลับมานึกได้ว่าเราอยากได้ปลาแซลมอน阿拉斯ก้าเจ้าของพี่แอล ฝากพี่แอล inbox มาด้วยนะคะ เออ นั่นแหละ เออจากกระท่อมไปปลาแซลมอนแล้วนึกอย่างได้ก็พูดไปเรื่อยๆ <laughs> ในหัวเรื่องมันเยอะ นะเจ้า ก็ เรื่องเรื่องของลิ่มเลือดนี้ช่วงโควิดนี้ต้องเป็น เป็นเรื่องสำคัญ อีกหนึ่งเรื่องนะคะ ว่าไงพี่ว่านไม่น่าเชื่อ กำลังจะนอนเปิดเฟซมาเจอคุณหมอก่อนนอนเลย เออ ครับผม
อืม ฝันดีแน่
<laughs> นั่นแหละ ก็
โอ้โหโอ้ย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 
อยู่ที่อเมริกาพอ พอมีเวลาขับรถอย่างเงี้ยค่ะ เออ ก็นึกได้กับมาไลฟ์สด เพราะอย่างนั้นมันก็จะคิดไป เออ แบบมีเรื่องอะไร มีเรื่องอะไร มันเรื่องมันเยอะไง แล้วก็อยากพูดอยากให้ความรู้นะคะ
เปิดแล้ว ไอ้ปูแปะ เปิดยังวะ เปิดใหม่ เปิดแล้ว คนจีนคนเวียดนามจะทำงานกันเช้า ฝรั่งจะเปิดเที่ยง
ไอ้ร้านไอ้นี่เต็งเปิดยัง อ้าว ร้าน ซี บี ดี เปิดแล้วนี่
ปูแปะ ซี บี ดี ไม่สนใจไอ้ปูแปะนี่แหละที่พึ่ง
เนี่ยมีร้านขาย ซี บี ดี พวกอันเนี้ย อยู่เนี่ยข้างๆเนี่ยค่ะ
เปิดอยู่เปล่ามัน
เนี่ยเปิดเนี่ยมันเปิดทรายเนี่ย ไอ้คนเก่าอยู่เปล่ามันชื่ออะไรนะผู้หญิงอะ
อ่าจำไม่ได้โอ้โหที่รัก
ชื่ออะไรนะ
ปีเป็นปี โถ
เดี๋ยวกันนะ ดูซิว่า คนเก่าหรือเปล่า ถ้าคนเก่าเนี่ย มันจะให้เราไปถ่ายในร้านมัน เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ อ่ะ ผ้าคลุมหน้าแก้มหายไปไหน คุยร้านเดียว ยังไม่ได้เดินไป สวัสดีค่ะ หนาวเจ้ายังมามี
Hello.
มันบ่มีแดดค่ะ ผ้านี่ซื้อมาประมาณสิบผืนแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวอย่าบอกว่ามีผ้าอยู่ผืนเดียวไง มีลูกค้า
Where's your husband? Where's your husband?
No, she go down.
อืมเป็นอะไรนะจำไม่ได้เฟอร์ชิคเก้นนะ
เขากิน ไม่ใช่เดี๋ยวแป๊บหนึ่งร้านเปิด เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ไอ้นั่นทอดเลยนะ
Just get get me number one.
เขากินอะไรอ่ะตัวเองทุกทีอะก็จำไม่ได้อ่ะเนี่ยเนี่ยนี่เหรอ
เฝอไก่ เฝอไก่
นี่
ฮะ
แล้วป่ะ
จำไม่ได้
ไอ้เส้นใสๆป่ะ
อันนี้มันไม่ใช่
หิวไหม ผมไม่ได้สระ เดี๋ยวจะไปสระผม เขาว่าเขากิน
ซีฟู้ดใช่ไหม
เออใช่ซีฟู้ดแล้วก็เส้นไอเนี้ย
ซีฟู้ด
เส้นใสๆอ่ะ
You order right?
Yes.
Order right?
Same
Ice coffee.
yeah this one right
Okay.
the one that I like
Yeah. Yeah, number one for me.
I forgot
Yeah.
You want what size? What size you want? Medium or large?
Medium, medium.
mm-hmm.
Medium too?
Yeah, medium too. I'll have uh, iced coffee,
I coffee.
or tea, hot tea, and crispy roll.
Hot tea
I coffee. Hot tea.
Tea, hot, yeah.
Okay.
Crispy roll, egg roll.
this one
I go.
Mm.
Okay.
นะกับมึง
Yeah, yeah.
กี่โมงแล้ว เอ่อ เก้าโมงห้าสิบ สามทุ่ม เอ้อ ไม่ใช่ พูดผิด เก้าโมงเช้าค่ะ เก้าโมงห้าสิบ เจ้า เอก เป็นไงมั่ง สวัสดีครับ พี่ชมพู่ครับ สุภลักษณ์เนี่ยค่ะ ก็ เนี่ย วันนี้คลิปนี้ก็มาพูดเรื่องกระท่อมให้ฟังนะคะ ฝากนิดนึงว่า วิธีการใช้วิถีชาวบ้านปริมาณที่เหมาะสม ไม่ใช่รักษาโรคนะ ถ้ารักษาโรคก็ ก็ลองกินไปอะค่ะ อย่างก็ดีกว่ามามีอย่างกิน ก็ลองกินเข้าไปร่วมได้ แต่ที่จะเป็นห่วงก็คือว่า ระวังเรื่องของ โอเวอร์โดส นะเจ้า นะ ฝากบอกหน่อยว่าวิธีการใช้พืชกระท่อมแบบวิถีชาวบ้าน วิถีชุมชน ก็คือ สองใบ วันละสองใบ ไม่ว่าจะเคี้ยวหรือจะต้มน้ำ ก็กินได้แบบนี้นะคะ คนธรรมดาทั่วไป ยังแม่มด แม่มดอยากกินไหม แม่มดไม่อยากกิน นะ เพราะว่า อืม ถ้าต้มกินเนี่ย แม่มดชอบต้มใบกัญชงกัญชามากกว่า หรือว่าถ้าจะกินเป็นทีทั่วไป นะคะ ถ้า มันมีชามะลิ ชาเขียวชาอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าส่วนตัวถามว่าจะมาต้มชากระท่อมกินทุกวันทุกวันเนี่ยไม่ แต่ว่าถ้าคนทำงาน เอ่อ เกษตรกร คนทำโดยเฉพาะภาคใต้อะ คนทำสวนยางพารา เพราะมันเป็นวิถีชุมชนมานานแล้ว หรือเอาไปเคี้ยวใช่ไหมคะ เรากินข้าวกลางวันแล้วก็นอน แล้วก็ตื่นขึ้นมาต้องทำงานต้องใช้แรง อันนั้นก็เคี้ยวสองใบ อันนั้นน่ะได้ ส่วนคนที่จะเอามารักษาโรคเบาหวาน นะคะ ต้องศึกษา ศึกษาก็จะต้องเพิ่มโดสขึ้นมา ซึ่งการรักษาเบาหวาน กระท่อมก็เป็นหนึ่งอีกหนึ่งอย่างนอกเหนือจากพวกมะระขี้นก ใช่ไหมคะ มะระขี้นกนี่ หรือว่าใบเสี้ยงดา หรือว่า ถ้าของเราก็เป็น ซี บี ดี หรือว่า พวกกัญชงกัญชาเนี่ย เพราะมันมีผล อันนี้คือมีผลแบบชัดเจนโดยตรง กับทางเบาหวาน ไม่ฉะนั้นคนน่ะ กิน ทำไมกินกัญชาหรือสูบกัญชาแล้วหิวน้ำตาล หรือคนที่หยดยาแล้วทำไมหิวข้าว นะคะ เพราะว่า มันทำให้น้ำตาลตก คือเรื่องกัญชงกัญชานี่มันเอฟเฟกต์โดยตรงกับน้ำตาล มันก็เลยตอนนี้เราเอามาใช้เป็นยาหลักในการรักษาเบาหวาน นะ ถามว่า เอ้ย แล้วจะไปกินน้ำกระท่อมได้ด้วยไหม ก็ได้ค่ะ ก็ได้ เพราะว่าอย่างใดก็ไปด้วยกันได้ แต่ สิ่งที่เป็นห่วงก็คือเรื่องของการใช้ ที่ ต้องมีโดสปริมาณที่เหมาะสม นะคะ อันนี้ฝากหมอเหน่งด้วยก็ได้ค่ะ ฝากหมอเหน่ง อ่า เป็นหลักทำโพสต์ทำแบนเนอร์ เพราะว่ายังไม่มีเวลาทำแบนเนอร์เลยนะเจ้า แล้วก็มีเรื่องอะไรอีกนะ มีใครอยากถามอะไรหรือเปล่า เที่ยงคืนละ เมืองไทยเที่ยงคืน ส่วนพี่น้องทางอเมริกาตอนนี้เราก็แจก อ่า แมกกาซีนที่รับรางวัลปีนี้นะคะ แต่เป็นภาษาอังกฤษฟรี ท่านไหนที่อยากได้ก็โทรเข้าไปค่ะ แจกให้ฟรีเจ้าที่ Good Idea ที วี เบอร์โทรฟรี ก็ หนึ่งแปดแปดแปด หกสามสี่ ห้าหกหกหก นะคะ อันนี้เป็นแมกกาซีนเล่มล่าสุดแต่เป็นภาษาอังกฤษ แจกฟรีที่อเมริกา ส่วนแมกกาซีน กัญชาของเรา ภาษา ภาษาอังกฤษ สี่สองศูนย์ Hollywood Magazine เนี่ย เราจะไปทำที่โอกลาโฮมาเจ้า อันนี้เป็นเรื่องของ business ทางด้านกัญชาเลย เออ มีข่าวอย่างประชาสัมพันธ์ อ๋อ โอเค แล้วก็เรื่องที่โพสต์ไปเมื่อเช้าเรื่องของแคปซูลนะคะ สูตรของเราหนุมานเหินฟ้า เราต้องว่าอย่าพี่อ๋องบอกห้ามพูดฟ้าทลายโจรนี่จะโดนอีก ก็ เนื่องจากว่าตอนนี้คนมันติดเยอะ แล้วคนน่ะขอ คือที่ผ่านมาเราแจกนะคะ แจกฟรีอย่างเดียวเนี่ย บ่เคยขายเลยแม้แต่ขวดเดียว แต่ตอนนี้มัน มันเยอะแล้ว เราแจกมาแบบ ประมาณ หกเจ็ดแสนเม็ดแล้วมั้ง
Morning. How are you?
Morning
Long time no see you.
yeah
Yeah, I went back home.
กำเมือง
เมืองกับเมือง Uh, chili oil.
กำเมือง โก
Mm, thank you.
นะคะ ก็เลยเอามาถ้าเป็นห้างร้านอะไรต่างๆ สามารถซื้อเป็นเม็ดได้ก็เม็ดหนึ่งสองบาท นะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะเจ้า ของเราเป็นตำรับนะคะ ไม่ใช่ฟ้าทลายโจรอย่างเดียวนะเจ้า ของเราจะมีหนุมานประสานกาย แล้วก็มีการฉายแสง radiation เขาก็ขายกันมาเดียวนี้ขวดหนึ่ง เท่าไหร่ ร้อยเก้าสิบบาทในท้องตลาดนะคะ ของเราก็ถ้าบรรจุขวดเนี่ยก็ตกขวดหนึ่งร้อยสามสิบบาท อันนี้เรา ก็ขายให้ราคาทุนเลย แต่ถ้าเอาเฉพาะเม็ดไป ก็เม็ดหนึ่งสองบาท นะ ถุงหนึ่งก็มีหนึ่งหมื่นเม็ด แต่ถ้าเอาเป็นกระปุกเนี่ย ก็ ค่ากระปุกค่าอย่างก็ประมาณอีกสิบบาท ก็ตกขวดหนึ่งร้อยสามสิบบาท เท่านั้นแหละค่ะ เพราะว่าแจกฟรีนี่แจก แจกบ่ไหวแล้วค่ะ มันเยอะมาก ก็เอาเป็นแบบราคาทุนไปกันแล้วกัน เนี่ย ที่ ที่โพสต์ไว้เมื่อเช้า แล้วคน inbox เข้ามาถามว่า ว่า เอ่อ โอ้ย มันมีอะไรอย่างยังใดพ่องอย่าเจ้าส่วน บุคลากรการแพทย์นะคะเราก็ยังแจกอยู่ สำหรับอันนี้ฝากบอกเลยนะคะโรงพยาบาลนะคะ บุคลากรการแพทย์เนี่ยโดยเฉพาะวันนี้ที่มีข่าวเนี่ยเรื่องโรคซึมเศร้านี่มัน มัน มันน่าสงสารมากเลยนะเวลาคนคิดอยากฆ่าตัวตายคนเครียดมากๆอะไรอย่างพวกเนี้ยเจ้ามันก็เกิดขึ้นได้ ก็ทางในส่วนของโรงพยาบาลที่หมอเข้าเวรเข้าอะไรกันเพราะตัวเลขตอนนี้เรา หลักหมื่น หลักสองหมื่นนะคะ จะได้ความเป็นจริงก็คูณเข้าไปอ่ะคูณเบาๆให้สบายใจก็คูณสาม วันหนึ่งประมาณหกหมื่นคนนะคะที่ติดตราบใดที่เรายังปิดฝั่งพม่าไม่ได้เนี่ยมันมามีทางหรอกเจ้า ฮะ
นะ
ใคร
อภิปราย
อ๋อนะคะ ฉะนั้นเราก็ยังแจกนะคะแจกให้กับบุคลากรการแพทย์ ก็ทำหนังสือเข้ามาเหมือนเดิมค่ะทำหนังสือเข้ามาขอ เป็นลักษณะของหน่วยงานนะเจ้าองค์กร เราแจกให้ฟรีนะเจ้าแจก ซี บี ดี ให้ฟรี อ่ะ กับเมืองกับเมืองหมกไฮ น้ำเขาเรียกอะไรนะ
อืม
water how to call water จำได้แต่หมกไฮ ภาษาเวียดนามจะเอาน้ำเปล่าหมกไฮไออย่างฮะ ค่ะ ใครเนี่ย อ้าวพี่เบิ้ลพี่เบิ้ลพี่เบิ้ลถูกหวยดีใจด้วยนะ
ถูกอยู่คนเดียวอ่ะ
ถูกคนเดียวถูกทุกงวด
ที่จะบอกมันบ้างไหมน่ะ
พี่เบิ้ลเนี่ย พี่เบิ้ลนี่ชนะแม่น้ำหนึ่งเลย แม่น้ำหนึ่งนี่สู้พี่เบิ้ลไม่ได้เลย เอาฝากเงินไปทำบุญนะที่วันลุงตู้อะจ้ะ บ่ลืมหรอกวันนั้นอะแต่ Facebook เราอะเฟซ ปกติมันต้องขึ้นว่าแชร์ความทรงจำเมื่อปีแล้วเฟซมันโดนล็อกไง วันที่หกถึงจะ ถูกปลดอีก วันนี้วันที่เท่าไหร่อ่ะเจง
สอง
อีกสี่วัน Facebook ถึงจะโดนถึงจะปลดให้นะคะอันนี้เป็นเฟซสำรอง นะ เดี๋ยว ทำบุญค่ะคน คนเรียกว่าคนดีไม่มีวันตายอะ อยู่ในใจเราตลอดไปคนทั้งประเทศไทยก็รู้ว่าวันนี้คนไทยได้กัญชา เป็นชาติแรกของเอเชียก็เพราะลุงตู่นั่นแหละ เดี๋ยวถ้าไอ้ปอเปี๊ยะทอดมาเราก็จะหยุดพูด
เลิก
<laughs> อยู่นี่ชอบมากินอาหารเวียดนามเพราะว่ามันจะมีผักเยอะมาแล้ว โอ้ยทำไมมันดำปิดปีเลยอะติง
น้ำมันเก่าไม่ได้ไหม้
ฮะทำไมมาแค่
น้ำมันเก่า
โอ้ยดำปิดปีเลยอะ
It's so burning. อืม
ไปแล้วนะ ปอเปี๊ยะมาแล้ว โอ้ย นี่ อายเขาปอเปี๊ยะดำปื้อเลย